นะย่านไปหลังของสว่างน้ำอีกนะมันอยู่ใกล้กันของลูกเอกอีกเว้ยมันจะ โอ้ยเราดับเพิ่งหูขี่หูดาก
น้ำก็
อันนี้เป็นเป็นเป็นของอันนี้ด้วยนะถังด้วยนะ อันนี้ถังด้วยมาม่าด้วยนะดับพิษร้อนเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าสภาพนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาบัวหิมะมาให้ทานเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาอะไรซับนั่นตอนนี้มีแปรงมีมียาสีฟันไหม
ช่วยจัดด้วยนะ
ไปหาหมออยู่เนาะ หมอไหนให้
เอาไหนเดี๋ยวไปเยี่ยมที่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปปภเดี๋ยวแก้วจะเอาบัวหิมะให้
ครับพี่
แล้วเอามาโปะให้เขาเลยนะ
ครับ
มาม่าไว้กิน อ้าวแล้วก็เอาผ้าห่มไว้เนาะสาธุค่ะ
เจริญเจริญ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทุกทุกคนเดิน
ไหนพาไปดูดิครับจะเดินระวัง
ระวังศีรษะ
จะเข้าร้อยแล้วครับ
แล้วก็สีมันแดงหมดแล้วครับมันเริ่มลุกขึ้นแล้ว ช่วยกันครับผม
เป็นร้านขายของชำ
โอ้อันนี้คือ อันนี้เพิ่งจะยังมีกลิ่นเลย
ต้องอย่างนั้น
แต่ด้วยวันนี้มันก็เป็นวัน
วันวันหยุดวันหยุด
ไปไปหาหมอโรงพยาบาลค่ะ
มาที่ละปภมาอยู่ข้างๆเอาออกเลยเอามือออกเลยเอามือ อ่าละ ปากก็เป็นอ่ะ โอ้ยสงสารจังเลยอ่ะ โอ้ยปากเป็นไร เอาตรงหน้าเนี่ยสำคัญ โอ้ย
โอ้ย ว้า
ลูกบิดอ่ะ จับลูกบิดใช่ไหม
เด็กเขาร้องบอกว่ามันเสียงดังป้อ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 ง
บนชั้นบนของบ้าน
ข้างบน
ก็เลยขึ้นไปดู
จะขึ้นไปดูไฟมันวูบหมดเลยจะเข้าไปเปิดประตูไปมันปุ๊บใส่เลย
ตอนนั้นเราขึ้นไปชั้นบนหรือยังครับ
ยังยังไม่ได้ขึ้น
เพียงแต่เปิดไอ้ขึ้นบันไดขึ้นไป
เออเปิดขึ้นบันไดขึ้นไป
ก็ไฟก็วูบลงมาเลย
วูบไว้ใส่หมดแล้วนี่
ลวกหมดเลย
ลวงหมด
ดีว่าคลำมาทางออกมาได้ใช่ไหม
อืม ตั้งใจว่าจะไปเอาเงินเงินที่ในกระเป๋าเก็บไว้นะ มันไปไม่ได้เลย
เงินเงินข้างบนเสียหมดเลยไหม
เสียไม่หมดละ
มีอะไรทรัพย์สินที่มีค่าอะไรบ้างที่หายไปครับ
มันก็มี หลายอย่างอยู่เป็นต้นว่า สร้อยหนึ่งบาท แล้วก็เงินเกือบเกือบสองหมื่นกว่านี่นะเงิน เงินใหม่เงินเก่าเงินไป
ที่เก็บสะสมไว้
ฮะ
ที่เก็บสะสมไว้
ครับ
สองหมื่นกว่าบาท
ครับ
หาย
แล้วก็เงินค่าจำนองข้าวเขาเก็บไว้ตรงนั้นว่าจะไปใส่หนี้เขา
ส่วนเบื้องต้นของการช่วยเหลือนะครับก็คือ ตามรูปแบบของของราชการก็จะช่วยตั้งแต่ท้องถิ่นเป็นต้นไปนะครับตามระเบียบราชการแต่ถ้าท้องถิ่นไม่สามารถช่วยได้ก็จะใช้เงินทดลองราชการในหน้าที่ของ ท่านผู้ว่านะครับโดยที่มอบไว้ที่ท่านนายอำเภอแล้วก็อยู่ที่ปภนะครับก็สามารถดำเนินการ ช่วยได้นะครับความเสียหายที่นี่ก็ชัดเจนนะครับแต่ก็อย่างที่ที่ทราบก็คือท่านผู้ว่าท่านเป็นห่วงและก็ได้เน้นย้ำมาเรื่องพื้นที่นะครับในเรื่องการเตรียมความพร้อมเนื่องจากว่าจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็สู่หน้าร้อนนะครับเป็นเหตุที่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับต้องฝากพี่น้องประชาชน เฝ้าระมัดระวังเต็มที่และก็การแจ้งเหตุให้ทันทีทันใดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ